จบไปอย่างยิ่งใหญ่บูธกรุงศรีในงาน Money Expo 2025
บูธกรุงศรีได้รับเกียรติจากคุณ เคนอิจิ ยามาโตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ และประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เยี่ยมชมบูธกรุงศรี
ที่ปีนี้มาด้วยคอนเซปต์ Go Sustainable with กรุงศรีสะท้อนเป้าหมายในการเป็นธนาคารชั้นนำแห่งภูมิภาคเพื่อความยั่งยืน และปีนี้ยังมีวาระสำคัญครบรอบ 80 ปีของกรุงศรี
ที่ดำเนินธุรกิจ
ด้วยความมุ่งมั่นในการเติบโตอย่างมั่นคงเคียงข้างลูกค้าทุกกลุ่มพร้อมสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านสู่สังคมที่ยั่งยืน และสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อเศรษฐกิจและสังคมในระยะยาว ส่งผลให้กรุงศรีได้รับรางวัลความยั่งยืนมากมายในปีที่ผ่านมา ได้รับความสนใจจากลูกค้าจากผลิตภัณฑ์ที่นำมาตอบโจทย์เรื่องการใช้ชีวิตเพื่อโลกที่ยั่งยืน โดยเฉพาะสินเชื่อรถยนต์ไฟฟ้าและโซลาร์เซลล์ที่ได้นำมาจัดโปรโมชั่นพิเศษในงาน ชีวิตง่ายได้ทุกวันกับธุรกรรมการเงินดิจิทัลที่ช่วยให้ทุกการเงินเป็นเรื่องง่าย ถ่ายภาพสุดชิค AR Photo กับกิจกรรม Go Sustainable with กรุงศรีสร้างความสดชื่น กระตุ้นพลังที่ Simple Life Cafe เสริมความรู้สร้างโอกาสด้านการลงทุนกับสัมมนาจากผู้เชี่ยวชาญของกรุงศรี โชว์พิเศษจากน้องกล้วยกรุงศรีที่สร้างสีสันและความสุข และร่วมสนุกกับกิจกรรมของกรุงศรีได้ตลอดงาน ปีนี้เรียกได้ว่าได้รับความสนใจจากคุณลูกค้ากรุงศรีเป็นอย่างดีทำให้บูธกรุงศรีประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีตลอดทั้ง 4 วัน